มาลุยกันต่อครับทุกคนครับข้อที่34แล้วถามนิดนึงครับทุกคนนะมีใครลุยตั้งแต่ข้อ1ถึง34ดูวันเดียวเลยไหมถ้ามีพิมพ์ที่คอมเมนต์ให้หน่อยนะหมายถึงว่าเพิ่งเคยเจอพี่ว่าปุ๊บอุ๊ยกลับไปไล่ย้อนดูวันเดียว34ข้อรวดเลยนะใครมีพิมพ์ที่คอมเมนต์หน่อยนะจะสุดยอดมากเลยหรือใครไม่ได้พิมพ์34ข้อก็ดูสักวันหนึ่งเกิน10ข้อรวดนี่ก็เยี่ยมแล้วนะมาบอกล่วงหน้าเลยนะอ่ะไปดูกันฮะ ใครที่เรียนวันละข้อ2ข้อไม่ต้องน้อยใจนะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับเรียนรู้ต่อเนื่องเผื่อใครมาเจอทีหลังแล้วเรียนรวดเดียวเยอะๆบอยอยากรู้ว่ามีไหมนะอ่ะมาดูข้อนี้ครับวันนี้เป็นอนุกรมครับทุกคนครับ12 29 68 151 322และอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ choice 555 choice นี่แรกนี่น่ากามาก654 669 699อะไรดีฮะ หลายคนบอก555ฮะคืองง <laughs> ไม่เอานะลองทดดูนะครับมาขออนุญาตเฉลยเลยนะใครคำนวณอนุกรมพื้นฐานวิเคราะห์ไม่ได้ก็ ทักมาหาบอยที่เพจคณิตพี่Boyได้เดี๋ยวบอยส่งลิงก์การวิเคราะห์อนุกรมพื้นฐานไปให้นะครับอ่ะข้อนี้นะครับถ้าเกิดใครลองทำแล้วนะครับข้อนี้เนี่ยจะเกิดจากชุดนี้ครับเป็นชุดมโนอีกแล้วครับระยะหลังบอยคิดเป็นชุดมโนให้บอยบอยชอบเรียกชุดเหล่านี้เป็นชุดมโนนะก็คือ12เนี่ยจะเป็น29คือ12คูณ2ได้24 24บวก5เป็น29หมายความว่าอยู่ๆมันจะเอาตัวหน้าไปคูณกับอะไรสักเลขหนึ่งแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เท่ากัน ตัว68ก็เกิดจาก29คูณ2ครับแต่บวก10ทันบอยไหมครับบอยทดให้ดูนิดนึง12 2 24บวก5เลยเป็น29 29คูณ2ได้58บวกอีก10จะเป็น68พอดีเป๊ะงั้นถ้ามันเป็นแนวโน้มนี้ก็ต้องเอาตัวหน้าไปคูณ2แน่เลยงั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น68คูณ2นะครับ68คูณ2นะครับบวกอีก15ถ้าเกิดใครไม่ทันบอยทดให้ดู68คูณ2 8 2 16ทด1 6 2 12ทดอีก1เป็น13ได้136 136เนี่ยบวกอีก15จะได้151พอดี เห็นแนวโน้มแล้วใช่ไหมครับงั้นทุกตัวคูณ2แต่บวก5บวก10บวก15น่าจะเดาได้นะตัวต่อไปบวกเท่าไหร่ลองไปดูกัน งั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น151คูณ2แน่นอน2 1 2 5 2 10ใส่0ทด1 2 1 2ทด1เป็น3ใครฟังที่บอยพูดไม่ทันลองไปค่อยๆทดเอานะครับ ได้302แต่เราต้องการ322ต้องบวกอีก20งั้นจบครับทุกๆคนครับเห็นอะไรไหมเอ่ยขอลบนะ ทุกตัวเกิดจากการคูณ2อันนี้คูณ2บวก5คูณ2บวก10คูณ2บวก15และก็คูณ2บวก20งั้นเรารู้เลยว่าคำตอบของเราก็ต้องเอาไปคูณอะไรแน่นอน คูณ2ก็คือเอาไอ้ตัวก่อนหน้านี้คือ322คูณ2แต่บวกเท่าไหร่ครับ ใช่บวก5ไหม ใช่ไหมปล่อยใบให้ ไม่ใช่ใช่บวก10ไหม ไม่ใช่เห็นคำใบ้อยู่นะ เห็นอะไรไหมทุกคนบวก5บวก10บวก15บวก20งั้นเราเดาได้เลยว่ามันเพิ่มทีละ5ทันบอยไหมครับมันเพิ่มทีละ5งั้นตัวต่อไปของเราก็ต้องบวก25ไงครับงั้นคำตอบก็ต้องเป็น322คูณ2และบวก25ทันบอยไหมครับเนี่ยจากบวก20ต้องเพิ่มอีก5เป็นบวก25ทันเนาะบอยขออนุญาตนะครับทุกคนบอยคูณให้เรียบร้อยแล้วคำตอบคือ669ครับเป็นคำตอบของข้อนี้ครับคอควายนั่นเอง เพราะฉะนั้นบอยขออนุญาตค้างสไลด์ไว้แบบนี้เลยไม่ลบทิ้งนะอาจจะตาลายเล็กน้อยขออภัยด้วยนะจะได้เห็นรูปแบบนะครับเผื่อใครจะโน้ตเพิ่ม ทันบอยเนาะส่วนใครบอกพี่บอยแล้วอยู่เราจะไปรู้ได้ไงมันมโนจากชุดนี้ไม่มีวันรู้หรอกครับยกเว้นทำโจทย์บ่อยมากพอแล้วลองทดครับสำคัญหนึ่งอย่างเป็นเทคนิคและบอยขอพูดในสไลด์นี้อีกนะครับเวลาทำอย่าลืมทดครับทดแล้วเราจะเห็นตัวเลขว่าได้อะไรขาดเหลือเท่าไหร่นะครับจะได้ไม่ต้องจินตนาการใครคิดในใจอย่างเดียวบางครั้งจะคิดโจทย์ซับซ้อนไม่ค่อยออกยกเว้นคนนั้นเขาเป็นคนที่เก่งมากๆพื้นฐานดีมากอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยได้ทดนะแต่บอยแนะนำให้ทดนะเพราะเดี๋ยวเวลาไปเจอโจทย์ที่ซับซ้อนก็ต้องทดอยู่ดี ทันนะครับฝึกทำบ่อยๆครับและเดี๋ยวโจทย์ยากๆเหล่านี้เราก็จะคำนวณได้มากขึ้นใครทำโจทย์ข้อเหล่านี้ไม่คล่องไปทำพวกโจทย์พื้นฐานก่อนนะครับทำโจทย์พื้นฐานเยอะๆสมองเราจะจำระบบชุดตัวเลขและพอสมองเราเรียนรู้จำได้ ไม่ได้ต้องมานั่งท่องนะมันจะจำได้จากการทำนะครับบอยขอย้ำนะไม่ใช่มานั่งท่องชุดตัวเลขแบบนั้นไม่ work นะครับต้องทำแล้วเกิดจากการวิเคราะห์อ๋อข้อง่ายเพิ่มทีละเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นทำโจทย์เหล่านั้นได้โจทย์ข้อในวันนี้ก็จะทำได้ครับ ทันนะครับฝึกทำเยอะๆครับเรียนรู้ด้วยความเข้าใจไปกับคณิตพี่บอยครับทุกคนครับใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามบอยได้นะครับส่วนถ้าใครสนใจคอร์สติวยังไงก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ